แม่นหยังเนาะห้าขวบ
สวัสดีค่ะกระปี๋ ชาแนล ค่ะ เฮามาพบกับอ่า นี่ค่ะ ตั๊กแตนตำข้าวค่ะ นี่ตั๊กแตนตำข้าวเด้อค่ะเด้อนี่มาเกาะอันใบอ่าฝรั่งป่านี่ ใบฝรั่งป่ามาเกาะอยู่นี่ค่ะ นี่ล่ะยังว่ามันมาหากินใบไม้ป่าบ่นี่ป้าเอาน้ำซาวข้าวมาหดค่ะ เอาน้ำซาวข้าวมาหดแล้วก็มื้อวานนี่ยามค่ำป้าเอาน้ำอันแช่ใบอันสะเดามาหดยังมาอีกอยู่แต่ก็เบาบางลงเด้ค่ะเบาบางลงเดี๋ยวป้าสิเอามาหดอีกป้าก็ได้เบิ่งใน YouTube เขาว่าเอาอันยาสูบใบยาสูบมาแช่นำเดี๋ยวป้าสิลองเอาใบยาสูบมาใส่พร้อมให้มันหึนๆมึนๆหลายๆมันค่อยสิบ่มาใกล้ค่ะอุ้ยเป็นตาซังเด้เป็นตาซังเนี่ยหาขัวมันเนี่ย
อืม
อืมว่าสิบ่ว่าดอกขอว่าซะอืมเนี่ยมันมากินเด้กินใบกินใบไม้ป้าก็เลยเออกูขอถ่ายคลิปก่อนเถอะมึงเดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จแล้วจะจัดการเลยค่ะไล่มันหนีค่ะบ่ฆ่าบ่แกล้งดอกป้าก็ถือศีลกินเจอยู่ค่ะบ่ฆ่าบ่ตีดอกแต่ก็ด่าอยู่จ้ะแล้วก็สิไล่หนีให้มันไปแค่นั้นล่ะค่ะสิไปฆ่าไปตีให้มันตายป้าบ่เฮ็ดอือถ้าบ่แม่นสัตว์ร้ายคันสัตว์ร้ายนี่จั่งค่อยเฮ็ดอันนี้มันบ่แม่นสัตว์ร้ายเฮ็ดบ่ได้ค่ะนี่เห็นบ่ค่ะนี่ตั๊กแตนแม่นตั๊กแตนตำข้าวรึบ่แม่นป้าก็บ่รู้นี่
มันเป็นตัวไหนเขียวเขียว
เขียวเขียว
ตั๊กแตนโม่ตัว
ตั๊กแตนโม่ติยายยายสมจิตเพิ่นว่าตั๊กแตนโม่ค่ะถ้าตั๊กแตนตำข้าวนี่ขามันต้องใหญ่ๆยาวๆเนาะนี่
ตั๊กแตนโม่ตั๊กแตนของเจ้าไล่ๆ
อืมอันนี้ตั๊กแตนโม่พะนะมันกินใบไม้ติแม่
เออมันก็กินใบไม้อะเนาะมันจะไปกินหยังตั๊กแแตนมันก็มีแต่กินไม้กินกินใบไม้กินหญ้าตัว
อืม เนี่ย เป็นตาซังเด้ เป็นตาซังยังวะ อืม อืม นี่นี่ อันต้นไม้ป้าละเมิงงามงามมันก็มาเจาะมานั่นกิน กำลังแตกใบอ่อนเด้ค่ะ เนี่ย เนี่ย ถูกน้ำซาวเข้าถูกน้ำเข้ามา แตกใบอ่อน อุ้ย ยังว่าป้าดีใจหลายค่ะ ท่านผู้ชม เอฟ ซี เนี่ย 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 เพิ่นก็ยังพากันมาลักกิน ป้าก็อุตส่าห์เอาน้ำไอ้ผักไอ้สะเดามาหด คิดว่ามันสิบ่มาใกล้ เออ มันก็ยังมาใกล้อยู่ เดี๋ยวป้าจะหดอีก ค่ะ สิหด อันโทรศัพท์ป้าก็บ่ค่อยดี มันแบบเป็นมัวมัวบ่ค่อยชัด ค่ะ คือป้าจับซูมเข้าไปใกล้บ่หนีเลยแหมค่ะบ่หนีพู้นน่ะ มันให้เราถ่าย มันเป็นดาราหน้ากล้องเลยยังวะ อืม เดี๋ยวให้ถ่ายครบเวลาก่อน หน้ากล้องก็หน้ากล้องเถอะวะ เดี๋ยวเจอกัน ค่ะ เนี่ย
มันโตใหญ่ปานใดจับมาเบิ่งก็ดู
นี่ค่ะบ่แม่นไอ้มุบ่แม่นไอ้แมงมุมเด้ค่ะ อันนี้ไอ้ตั๊กแตน คันไอ้แมงมุมบ่เป็นจั่งซี้ อันนี้ไอ้ตั๊กแตน
เห็นโตมันอยู่ติ
เห็น คุณยายสมจิตถามว่าเห็นโตมันอยู่บ่
จับมาเบิ่งก็ดู
เห็น
มันตั๊กแตนอันใด
ไอ้ตั๊กแตน
ถ้ามันบ่หนีอะ
ค่ะ ไอ้ตั๊กแตนเนาะ ไอ้ตั๊กแตน ป้าว่าแม่นตั๊กแตนตำข้าว มันบ่แม่นค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ แต่ซั้นก็